ดูดิมันจะพุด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  ในจอคือแบบสวยมาก
กี่ชั่วโมงละ
ไม่ตั้งปะ
หกนาที
กูทนไม่ไหว ไอ้เหี้ยครึ่งชั่วโมงเลยเหรอวะ
ก็
เยอะ
ลองดูแบบ เดี๋ยวเปลือกข้างนอกมันจะเริ่มขยิบขยิบแล้ว
อืมใช่มันต้องให้เปิดเปิดปะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าอันนี้มันยัง ยังไม่เลยอีกนาน
ทีนั้นกูต้มเอ้ยไม่ใช่ อบ ขาหมูเยอรมัน
ดีดี
อร่อยนะเว้ย โคตรอร่อยอ่ะ โคตรอ่ะ โคตรดีอ่ะ
โคตรเลยอ่ะ
เออโคตรเค็มอ่ะ
โคตรอร่อยโคตรดี
เค็ม
กินกินกับข้าวโคตร perfect อ่ะ
ใช่
มันเหมือนแฮมมากกว่านะเว้ยเวลากินอ่ะ
แบบ
เออ เหมือนแฮม
เออขอ test รสชาตินี้เลย
มันต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
อืม เดี๋ยวชิมรสชาติ รสชาติก่อน
กินเผ็ดขนาดไหนครับ
หนึ่งจุดห้า
มีความเผ็ดระดับเดียวให้เลือก
ไม่ ศูนย์จุดห้าโอ้โห
อ๋อระดับเดียว
เอาเหรอวะ
อืมอร่อยเลยปะ
อืม อืม
มึงถ่ายสภาพแบบโคตรเหี้ยไม่แบบสภาพพวกกูโคตรเหี้ยแต่กล้องดี
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อุ้ยน่ากินน่ะ
ฮ่า
มึงอยากได้ชีสมันๆเลยปะ
เชิญ
นี่แบบกรอบๆอ่ะดูดิโอ้ย
มึงวางมีดก่อนไอ้เหี้ย
โอ้ยแบบชีสแบบ อืมอย่างเงี้ย
มันอาจจะไม่กรอบนะ
อืมชีสแบบ อือหือ อือหือ
แต่อร่อยเนาะ
เสียงแบบเสียงแบบ อื้อหือ
กินผลไม้ดิ
อะไรนะ
จระเข้ไม่กินผลไม้ไง
ฝรั่งอ่ะ
ได้
นี่เอ้ยถ่ายไม่ทันอะไร
อย่าเลย
เล่นใหม่เล่นใหม่
อย่าเลยกูเขินไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ไอ้สัส
พอแล้วมั้งปิดเลย
มันแบบว่ามันออกมาจนแบบว่าเหลือเหลือมันแบบไม่เป็นไร มันเหลือน้อยอ่ะมันก็ไม่น้อยหรอกมันก็เหลือเยอะอยู่
เสียงสวรรค์
ปิดเลยอ่ะกูแบบไม่รอแล้วไม่มีใครกินชิ้นนั่นเหรอ
ฉันยิ่งใจ
เราหั่นสามไหมแล้วก็แบ่งกัน หั่นสามเดี๋ยวกูหั่นเอง
ได้ได้ได้เอาเลยเอาเลย หั่นชัวร์หั่นชัวร์
ไม่ต้องถ่ายกูเราดูตอนเสร็จทีเดียว
ไม่กูกูรอหั่น แล้วมันเป็นแบบ
กูบอกไม่ต้องถ่ายกู
มันเป็นชิ้นที่แบบ
กูบอกไม่ต้องถ่ายกู
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเห็นแต่เนื้อ
ไม่ก็แบบรอดูตอนเสร็จทีเดียวไง ไปถ่ายมันฝรั่งก็ได้
ไม่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวกูตัดแบบ ปิ้งออกมาเนี่ยมึงพอมีดสับปุ๊บ ออกมาปุ๊บ
เออมันกลัวเข้าปากไปแล้วนะ
หืม
อืมไม่เป็นไรไม่
เอาเฮ้ยช่างแม่ง อร่อยไหมสัส
แบ่งกันละ
ชอบเหรอ
เหมือนสีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆวะกูตั้งไว้เนี่ยไปเวลา
ดึงดึงพ่อ
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ กับเนื้อครั้งนี้
เหมือนไมโครโฟนเลยอ่ะ
สุดยอดนะทุกคน
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่เคยทำนะ
เนื้อมันมีความจุย
พ่อครัว
นะครับ
ต่อไปทำอะไรครับ
เป็นเนื้อเสือร้องไห้ครับ
โว้
แต่ว่าอันนี้ไม่เคยทำนะอาจจะแบบอาจจะยากนิดนึง
ว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้อาจจะไม่ออกมา
ผู้ช่วยเชฟ
อ๋อโอเค
เพราะว่าไม่มีสูตร
ฝากก่อน
อย่าเลยพี่ยังไม่ได้อาบน้ำ
หนูเดี๋ยวหนู ไม่หมายถึงตอนไปชลบุรีกันไงถ่ายบล็อกให้ดูได้ไหม
อ๋อ
เออถ่ายบอกไว้เดี๋ยวให้พี่ออมถ่าย
โอ้โห อยู่อยู่แต่มาเออถ่าย vlog ไงอ๋อ
นี่วิทมี
เดี๋ยวถ่ายแต่จากกระเป๋า
กลัวเธอจะโกรธฉัน กลัวเธอไม่สนใจ กลัวเธอไม่พูด จากลัวเธอจะหนี ไป กลัวเธอจะใจร้ายกลัวเธอจะอายใคร ที่ฉัน ยังรักเธอ ถ้าเธอเกิด รู้ ว่าฉันนั้นมีใจ ก็อาจมี หวัง ถ้าเธอไม่มีใคร ถ้าฉันรัก จะผิดไหม ถ้าบอกรักกลัวเธอจะเปลี่ยนไปฉันต้องทำไง คงต้องทำใจเก็บมันไว้ กลัวเธอหลบสายตา กลัวเธอหลบหน้า กันกลัวเธอจะโกรธฉันกลัวเธอไม่สน ใจ กลัวเธอไม่พูดจา กลัวเธอจะหนี ไป เธอจะจาก กลัวเธอจะอายใครใครที่ฉัน ไปรักเธอ ไม่รู้ว่าเมื่อไร
เลย
ไม่รู้ ว่าหัวใจแอบไปคิดถึงเธอเมื่อตอนไหน รักเธอหรือเปล่า แต่กลัวเธอต้องเสียใจ จากคำมันไม่พูดไปที่ต้องเก็บไว้ นะให้ใคร
กลัวเธอหลบสายตากลัวเธอหลบหน้า
กลัวเธอจะคิด
กัน กลัวเธอจะโกร
เป็นอย่างไร
ธฉันกลัวเธอ
กับคนที่แอบรักข้างใน
ใจ กลัวเธอไม่พู
ใจ
ดจากลัวเธอจะหนี
คนที่ตัวเขา
ไป กลัวเธอจะโกร
ไม่ได้ รั ก
ธฉัน
กลัวเธอจะอายใครใครที่ฉัน
กลัวเธอจะ
คนนี้ ที่รักเธอ ที่จะไม่รัก สุดยอดอ่ะ โคตรอ่ะ โคตรอ่ะโคตรหอม
หิวแล้วอ่ะ
เอ๊ะที่เอ๊ะ
หอมมากเหรอ อยากฟังเพลงอะไรจะได้เคี้ยวนะอันเนี้ย
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร ฮะ
อ๋ออ๋อจะได้เคี้ยวนะ
อ๋อ เอาเพลงจะได้เคี้ยวนะ
มีเพลงของอะตอมชนกันชื่อมีเดียมแร
โอ้
หนูหนูหนูขอชิมนิดได้ไหม
มา กูร้องไม่เป็น กูร้องไม่เป็น
เอาเพลงอะไร
เอาเพลงแบบ
อ๋อ
เอาเพลงไอ้นี่นะเอาเพลงแบบเพราะๆหน่อย
ความคิดไหม
ความความหมายดิ ไม่เอาไม่เอาไม่ขอขอแบบเพลงใหม่ๆอ่ะ
งั้นผมขอกีตาร์โปร่งได้ไหมมันมันจะได้มันยืนเล่นได้ไง
กลิ่นตะไคร้ มันไม่ได้วะ
อ๋อผมนึกว่าคุณแบบท้อแท้ไม่อยากเล่น
พยายาม แต่ว่าน้ำมันมันไม่ออกไงพอน้ำมันไม่ออกมันแบบมันทอดแล้วกลิ่นมันไม่ติด
อุ้ยชิมหน่อย
อืม
เฮ้ยไม่ชิมได้เลยปะอุ้ยมันมีมันคืออะไรอ่ะ
ไม่ไม่คือกูพยายามจะให้มันมีกลิ่นตะไคร้ใช่ไหม
อุ้ยเฮียระวังมันคว่ำนะ
กูพยายามจะให้มันมีกลิ่นตะไคร้ใช่ปะ
เย่
ไม่เอสมาแล้ว
เย่
น้ำมัน
เย่ดูดิ
น้ำมันมันไม่ออก
โอ้โห
น้ำมันมันไม่ออกมันก็เลย
ต้องบังบังก่อนแบบ
เชี่ย My Road ว่ะ
กูใช้ช้อนเฉย
อืม
เขาต้องย่างให้มันดำๆนะเสือร้องไห้
ไม่ไม่มันคือมันดำเพราะมันหมักเลยแต่นี่คือกูไม่ได้หมัก
ชิมได้ไหม
ปกติเสือร้องไห้จะเป็นชิ้นที่ต้องหมักเลย เพราะว่ากลิ่นแรง กลิ่นแรงเลย
เสียงอุบาท
กูพยายามจะเอานี้มาแบบมาชูกลิ่นแต่ว่า
วันนี้กูน่าเกลือเสร็จ
น้ำมันมันไม่ออก
มันเหนียวมันเหนียวอยู่
ใช่ใช่
มันเหนียว
มันเหนียว
โคตรเหนียวอ่ะทุกคนมันโคตร
มันเหนียว
มันเป็นมันเป็นเนื้อเหนียว
เหนียวอ่ะ เออมันเหนียวอยู่แล้ว
กูเลยกูเลยต้องแบบพยายามทำให้มันสี
อืม
หนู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 อยากดูคลิปอะไรไหม
ไม่เคี้ยวเลย
ฮะ
อันนี้
อยากดูคลิปอะ
ได้ นี่แนะนำว่าต้องต้อง
นี่จะทำไงอะ
อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวกดกดนี้กดนี้
อยากดูคลิปเสียงเคี้ยวอะ
กดไหนวะ
สรุปไม่ได้กดถ่าย